ครับ
ท่านนายกของเราก็มา
จริงๆแล้วจะวางจะวางลงเตียงนะครับตรงนี้ อ้าวทางโน้นก็เสร็จแล้วตอนนี้
ท่านนายกพูดไปเรื่อยเลยครับ
ครับ
พูดไปเรื่อยเลย
ครับนี่ ห้องนี้กำลังจะเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
ครับ
มุ้งที่นอนพร้อมแล้วห้องนี้ยังขาดอุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่
อืม
ของอ่า ศูนย์หินดาดของเราเลย นะครับประมาณอีกสักวันพุธหรืออย่างเช้าวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเสร็จ ก็เหลือระบบซ่อมระบบไฟ
ครับ
ติดกล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิด
อ๋อ
ตรงนี้แล้วก็ระบบไฟ แล้วก็อุปกรณ์
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะ เอ่อเป็นถังขยะเป็น อะไรเนี่ยพร้อมกับปลั๊กไฟนะครับพัดลม
ครับ
พัดลมก็ได้รับการบริจาคจากท่านเจ้าอาวาส
อ๋อ
วัดอุทัยพระารามนะครับของเรานะครับซึ่งท่าน
ครับ
มีเมตตาให้เรามาห้าสิบเครื่อง
โอ้
ตอนนี้เราเราไม่ได้ซื้อนะครับ
เยี่ยมเลย ครับครับ
ก็พัดลมนะครับ
ครับ
แล้วเตียงเนี่ยแสงแสงเจริญเฟอร์นิเจอร์บริจาคยี่สิบ
อืม ครับ
แล้วก็ เราจะซื้ออีกอีกยี่สิบกว่าก็ตรงนี้ก็จะเต็มนะครับ
ครับ อืม
ทั้งสามศูนย์นี่น่าจะเปิดได้อาทิตย์หน้าจะเปิดได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้ว นะครับก็คงจะเรียบร้อยในภายภายในอาทิตย์หน้านะครับ ก็ วิธีทำนะครับที่ทำที่จะ ให้เรียบร้อยที่ชาวบ้านที่เขาเข้ามาสัมผัสกับผมนะครับเขาบอกว่า
ครับ
เราทำสแลนกั้นนะครับซึ่งให้ทำให้ความมั่นใจของ
ครับ
ของของชาวบ้านมั่นใจขึ้นว่า
อ๋อ
จะไม่มีอะไรกั้นเราจะกั้นเรียบร้อยนะครับ
ครับครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ไม่เข้าไปแล้วโลกจะติด ไม่มีขยายออกไปนะครับแล้วข้างนอกนี้ เราจะติดกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับที่ให้ดูแลครับจะเป็นศูนย์ควบคุมอยู่ที่ ศาลานะครับอันนั้นเราก็จะ ตั้งเป็นจุดที่
เป็นกองอำนวยการใช่ไหมครับ
กองอำนวยการของของของเรานะครับ
อ๋อครับ
จะติดตั้งกล้องเราจะทำระบบเหมือน เหมือนระบบโรงพยาบาลเลยครับที่เราจะสามารถจะดูแลกล้องวงจรปิด
อืม
ผมสั่งกล้องวงจรปิดมาแล้วครับก็นัดติดวันอังคารนะครับ วันจันทร์ก็เดินระบบไฟซึ่ง ทางไฟฟ้าห้วยแถลงนะท่านก็ลงหม้อให้นะครับเพราะว่าท่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับค่าหม้อค่าอะไรครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้จัดการโรงไฟฟ้าห้วย
ตอนนี้มีอะไรก็ต้องช่วยกันนะครับนายกเนาะมีอะไรก็ต้องช่วยกันเลยเนาะทั้งนี้เนาะ
การไฟฟ้าห้วยแถลงด้วยครับ ครับครับ
ครับอืม
ก็คิดว่าศูนย์หินดาดนี้มีมีผู้อุปการะเยอะนะครับ
ครับ
อย่างไม้นะครับไม้เนี่ย ไม้ยูคาที่เราตั้งแสลมทั้งหมดเนี่ยหมดหลายร้อยต้นนะครับก็ทางสตก็ออกหนึ่งร้อยต้น
อ๋อ
ที่เราใช้ก็ออกมาประมาณร้อยห้าสิบต้น
อ๋อ โอ้
นะครับเราได้รับความช่วยเหลือ
ครับ อืม
เป็นอย่างมากนะครับ จากบรรดาพี่น้องที่ร่วมมือนะครับต่อไปถ้า
ครับครับ
มีอะไรจะขอความช่วยเหลือเดี๋ยวก็จะต้องต้อง
ประชาสัมพันธ์เลยมันดีกว่า
ครับ ครับครับก็
เพราะว่าตอนนี้มันทำได้หมดทุกอย่างนะครับ
ครับครับก็
เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ก็ต้องต้องขอบคุณนะครับบุคลากรนะครับทุกท่านเลยนะครับว่า ทั้งคนงานนะครับวันหยุดก็ทำนะครับวันนี้ก็ทำนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับที่สามสิบเอ็ดนะครับก็วันเสาร์ก็พนักงานเราสั่งมาทำหมดนะครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้าง นะครับทั้งความร่วมมือทั้ง เทศบาลนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
สมาชิกก็มาช่วยด้วยสท
ครับร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเห็นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับก็ คงจะเป็นศูนย์ที่เรียบร้อยอีกศูนย์หนึ่งสำหรับอา เทศบาลตำบลหินดาดนะครับ
อืม โอเคครับ
ห้องนี้เป็นห้องมุกนะครับก็ใช้ได้สองเตียงนะครับ
อ๋อ ครับ
ท่านอยู่คนที่มาพักคงจะเหมือนรีสอร์ทอันนี้นะครับ
วี พี เลย
วี ไอ พี เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นมุกครับที่เราจะ จะดูแล้วนะครับก็บรรยากาศดีนะครับหน้าต่างอากาศอะไรก็ดีมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับตัวด้านนี้นะครับก็ เป็นการต่อน้ำประปามาจากวัดนะซึ่งมาเข้าถังนะครับ
อ๋อ
ทางท่านสมาชิก เทศบาลตำบลหินดาดเราเป็นผู้ดำเนินการต่อเองนะครับเราไม่มีใครจ้างแล้วประธานชุมชนนะครับแล้วอสม
อ๋อ
นะครับซึ่งบริการให้เราตอนนี้ ซื้อลูกลอยมาใส่ถังตัวนี้เราจะใช้ถังน้ำประปาจาก จากวัดนะครับจากวัดเข้ามานะครับเราก็
อ๋อครับ
จัดทำไว้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ทางทางน้ำนะครับถ้าถ้าสำหรับ
อืม
โรงที่จะส่งอาหารส่งอาหาร
ครับตรงนี้อ๋อครับ
ถ้าผู้ป่วยยืนทางนี้นะครับผู้ส่งจะอยู่ข้างนอกนะ จะมาจัดแต่เราจะยังยังไม่ทันตัดช่องนะครับตรงนี้เป็นช่อง
อ๋อ
อีกช่องหนึ่งอาหารจะมาส่งนะครับผู้ป่วยจะเดินมาจาก
ครับ อาคารข้างบน
ที่พักนะครับที่พักแล้วมารับอาหารตรงนี้นะครับซึ่งมีตรงนี้อาหารจะมาวางไว้ตรงนี้เต็มหมดแล้วก็
อ๋อ
อ่าคนส่งก็จะส่งก็จะปิดเปิดได้ครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับมั่นใจได้ครับมั่นใจได้ครับที่ห้องน้ำหญิงชายนะครับ
ครับครับ
ห้องน้ำหญิงครับ เราก็ มีมาตรฐานสำหรับห้องน้ำนะครับซึ่ง
อ๋อ
นะครับ มีห้องน้ำนะครับสำหรับ
อืม
ชักโครกนี่นะครับตอนนี้เราตั้งที่นั่งข้างล่างไม่ได้
อืมสายชงสายสีเรียบร้อย
มีหลายห้องนะครับมีหลายจุดนะครับ
อืม
ครับมีมีหลายอย่างนะครับที่ห้องน้ำหญิงนะครับ
อ๋อ
ก็
มีทั้งชักโครกทั้งนั่งยองนะครับเนาะ
ครับชักชักโครกทั้งหมดนะครับห้องน้ำ
อืม
ก็วันนี้ทั้งพนักงานทั้งลูกจ้างนะครับทำความสะอาด
สะอาดสะอ้านเลยเมาแวบเลย
เรียบร้อย ครับเงาวับเลยครับวันนี้อันนี้นะครับ แล้วดูห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับสำหรับห้องน้ำชายเราก็จะเดิน มาแยกกันตรงนี้นะครับก็จะมี ทั่วไปนะครับที่ที่ปัสสาวะครับ
อ๋อ
เราที่เข้าแต่ห้องน้ำชายนี่จะจะน้อยกว่าของ ของห้องน้ำหญิงหน่อย วันนี้นะครับอสมนะครับพนักงานทำความสะอาดเรียบร้อย
อ๋อครับครับ
เราวับเลยนะครับวันนี้ก็
อืม
ตรงนี้ก็เตรียมเตรียมพร้อมไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้จะแต่วันนี้อันนี้อันนี้เราจะติดไว้ตรงนี้เลย
อ๋อ
ที่กล้องวงจรปิดสิบสี่ตัว
อู้
สำหรับตัวนี้ จะทำให้มาตรฐานแล้วแล้วเราติดไม่แพงด้วย